สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ตีก็พาทุกคนล้ออีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาที่บ้านแม่หย่าชมบรรยากาศทางไปนาบ้านแม่หย่านะคะทุกคนอยู่ที่พิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางนะคะแต่ว่าถนนหนทางดูนะคะทุกคนบรรยากาศดีดีน่าอยู่มากๆนะคะว่าจะมาขอนาแม่หย่าสักไหล่สองไหล่พอได้อยู่ได้กินนะคะทุกคนแม่หย่าจะว่ายังไงเนาะลูกไผ่กำลังมาดูที่ดูทางนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะบรรยากาศอยู่ที่นี่นะคะทุกคนอุ้ยบอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่มากๆนะตีชอบมากเลยนะคะทุกคนตีชอบมากๆที่ได้อยู่กับธรรมชาติและก็การมีทำแบบเรียกว่าการเกษตรแบบพอเพียงเนาะทุกคนถนนหนทางมีทั้งลาดยางแล้วก็อำเภอเอิ้นว่าอะไรดินลูกรังนะคะอันนี้ทางเข้าไปนาแม่หย่านะคะทุกคนอันนี้ทางเข้านานะคะอ่าส่วนมากเนาะถนนอยู่ที่นี่ก็จะเป็นทางก็เรียกว่าทางยางแล้วก็ทางคอนกรีตนะคะทุกคนอันนี้คือทางที่จะเข้าไปนาแม่หย่านะคะเป็นทางไต่สันคูเรียกว่าตามอ่าสันคูร่องคลองน้ำอะค่ะทุกคนเป็นสันคูคลองน้ำนะคะค่อนข้างที่จะหกหน่อยนะคะทุกคนหญ้าเกิดเต็มนะคะนะคะข้างหน้าก็เป็นภูเขานะคะเงียบสงบมากๆเลยนะคะอยู่แถวนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนน่าอยู่จริงๆนะคะใครอยากจะมาเล่นใครอยากจะมาเที่ยววันนี้ก็ตีก็มาเซิร์ฟๆดูนะคะทุกคนที่ที่ทางทำอยู่ทำกินนะคะอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะคะเผื่อจะได้มาอ่าทำอยู่ทำกินนี่คือทุ่งไร่ทุ่งนานะคะโอ้ยทุกคนแบบสวยมากนะคะทุกคนนะคะข้างบนก็จะเป็นภูเขาถ้ามาปลูกเถียงนาเขาน้อยหรือว่ามันเรียกว่าอ่าบ้านพักตากอากาศถ้าเป็นเถียงนาน้อยตื่นเช้ามาก็แบบเรียกว่ายังไงอะตื่นเช้ามาก็เจอแต่กับธรรมชาติอากาศก็ดีมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะปลูกเถียงนานะคะทุกคนปลูกเถียงนาส่วนมากเดี๋ยวนี้คนเราอ่ะส่วนมากก็อยากออกมาสูดอากาศธรรมชาติเนาะมีเถียงไร่เถียงนาออกมาอยู่ข้างนอกถึงแม้ว่าไฟฟ้าจะมาไม่ถึงก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะพลังงานแสงอาทิตย์เป็นภาพที่สวยมากๆทุกคนอันนี้ทุ่งนาอันนั้นภูเขาแบบทำนาตีนภูเขาอะค่ะทุกคนบรรยากาศโอ้โหแบบมันเป็นบรรยากาศดีมากนะคะทุกคนเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆอ่ะมีเถียงนาน้อยอยู่ตรงนี้เนาะทุกคนก็ อ่านอนตื่นเช้ามาไก่ขันนะคะทุกคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็มีไก่ขันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะปลูกปลูกพืชปลูกผักนะคะตรงนั้นก็จะเป็นทางลาดยางนะคะฟากทางไปนะคะทุกคนเหมาะมากๆเลยนะคะใครมีที่ทางแถวนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่ที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะถนนหนทางเข้าถึงทุกพื้นที่นะคะอันนี้น่าจะเป็นทางลัดเขาเรียกว่าทางบุกเบิกทางลัดเข้ามาอ่าทางคลองน้ำอะค่ะทุกคนซ้ายมือนี้จะเป็นคลองนะคะซ้ายมือจะเป็นคลองเป็นห้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นปึ้งเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะตรงนั้นก็เป็นภูเขาที่เขียวงามนะคะทุกคนนะคะทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ยูคาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดแบบเพิ่นทำการเกษตรแบบตลอดปีอะตลอดปีเลยนะคะทุกคนอยู่ที่นี่นะแบบเพิ่นเรียกว่าไม่ให้ว่างงานนะคะแบบไม่ให้ว่างงานเลยนะคะทำตัวนี้เสร็จเพิ่นก็ทำต่อทำต่ออย่างเงี้ยค่ะทุกคนดูถนนหนทางนะคะจุดนี้นะคะจะเป็นทางเขาเรียกว่าทางดินแดงทางลูกรังนะคะทุกคนก็ไม่ไกลนะคะประมาณกิโลนึงกิโลกว่าๆนะคะนะคะต่อไปก็จะเป็นทางลาดยางเนี่ยคุณดูคุณบุกเบิกกำลังขุดหนองน้ำนะคะแบบการทำการเกษตรแบบพอเพียงเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่าแล้วก็อยู่ใกล้ๆหนองน้ำด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนทำการเกษตรแบบพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยมีหนองปลาเห็นไหมคะเพิ่นก็ปลูกผักผักมีนะคะแบบทำการเกษตรแบบพอเพียงเพิ่นปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกอ่าอาหารการกินแบบอ่าเพิ่นเรียกว่าอะไรการเกษตรแบบผสมผสานนะคะทุกคนมีต้นกล้วยมีต้นอ้อยมีสวนอ้อยสวนกล้วยปลูกเขาเรียกว่าปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะเพิ่นตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะถนนหนทางก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางอ่าลูกรังต่อไปก็เป็นทางลาดยางอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะเริ่มเป็นทางลาดยางไปแล้วนะคะทุกคนก็ตีว่าก็น่าจะอีกไม่นานนะคะทุกคนก็น่าจะเป็นทางคอนกรีตทางลูกเป็นไม่ไม่เป็นคอนกรีตก็จะเป็นลาดยางอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยนะวันนี้เป็นแบบนี้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนถนนอยู่ที่เมืองไทยแต่ละพื้นที่แต่ละจุดจะไม่เหมือนเก่าเหมือนเดิมมีการพัฒนาอยู่ตลอดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะหรือบางคนที่ทางเข้าไปบ้านทางเข้าไร่เข้านาอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งสองเดือนเดือนที่สามกลับไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะนี่คือความเป็นธรรมชาติอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอโนนมะปรางนะคะทุกคนตีก็กลับมาจากการไปชมไร่นาแม่หย่ามาแล้วตีก็มุ่งหน้านะคะพาทุกคนชมบรรยากาศตามถนนหนทางนี่แหละค่ะคือถนนหนทางทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนผ่านมามีแต่ไร่แต่นาแต่รั้วแต่สวนนะคะทุกคนบวกกับวิวและธรรมชาติอากาศที่สดชื่นนี่คือบรรยากาศยามเย็นด้วยนะคะ เหมาะกับการท่องเที่ยวนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะอากาศร้อนหรือว่าหน้าแล้งหน่อยนะคะแต่ว่าความเขียวเขียวขจีของต้นไม้ความอุดมสมบูรณ์นะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะดูนะคะป่ามะม่วงนะซ้ายมือค่ะทุกคนป่ามะม่วงเก็บกินได้ไหมเนาะ <laughs> ไม่ได้หรอกนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของเพิ่นนะคะของเพิ่นนะคะทุกคนไม่ใช่ของเรานะคะเก็บไม่ได้ต้องไปถามเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเพิ่นเก็บให้นะคะเดี๋ยวว่ามันจะสวนมะม่วงซ้ายมือก็เป็นสวนยุคคานะคะต้นยูคาก็งามงามเขียวเขียวนะคะทุกคนอุดมสมบูรณ์นะคะถึงจะอยู่ใกล้ภูเขาภูเขาแต่เป็นภูเขาหินปูนแต่ความอุดมสมบูรณ์มาเต็มนะคะความอุดมสมบูรณ์มาเต็มเลยนะคะปลูกพืชเนี่ยค่ะข้าวโพดเป็นปลูกงามงามนะคะทุกคนเขียวมากนะคะแต่การทำการเกษตรอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยเพื่อนจะมีความรู้นะคะเพื่อนจะมีความรู้มีนักวิชาการมาสอนหรือเปล่าเพื่อนแบบเพื่อศึกษาหาความรู้อ่ะเนาะทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อนมีการให้เพื่อนเรียกว่าการฝึกอบรมให้ความรู้ให้เพื่อนเรียกว่าให้การให้มีอ่าให้ทุกประชาชนหรือว่ามีความรู้เข้าในการการทำทำการเกษตรอย่างเช่นการปลูกข้าวโพดอย่างนี้เพื่อนก็มีผู้มาให้ความรู้นะคะว่าเนี่ยทำยังไงทำยังไงถึงข้าวโพดเราถึงจะอ่าได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการทำการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะปลูกข้าวโพดไม่ว่าจะปลูกมะเขือไม่ว่าจะปลูกบักพริกเพื่อนจะมีความเพื่อนเรียกว่านักวิชาการมาให้ความรู้และให้ข้อมูลพื้นฐานในการทำการเกษตรแต่ละอย่างแต่ละพื้นที่เพื่อนจะมีคนมาดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็มีคนมารับซื้อรับเหมานะคะแล้วก็มีเรียกว่าอะไรมีอ่าแม่ค้าสาวขายเนี่ยนะคะเข้ามาดูนะคะแล้วว่าจะเป็นอ่าโรงงานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอย่างเช่นนี้ค่ะปลูกเพื่อนเรียกว่าอะไรมะม่วงนะคะเพื่อนก็จะมีแม่ค้านะคะแม่ค้ามารับไปเป็นรถเป็นรถบางคนก็เอามาขายนำหน้าบ้านแบบเพื่อนเรียกว่าปลูกเอามาสร้างขายอ่ะบ่มหรือเปล่าเพื่อนว่าบ่มให้มันสุกอย่างเงี้ยเนาะบ่มมันสุกแล้วก็เอามาขายเป็นกิโลนะคะอ่าขายกิโลเท่าที่ตีถามดูกิโลหนึ่งสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ว่าส่วนมากจะเห็นแต่มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะทุกคนเห็นแต่มะม่วงน้ำดอกไม้ตอนนี้น้องตีก็กลับมาสู่บ้านเนินดินแล้วนะคะทุกคนนะคะถนนหนทางส่วนใหญ่นะน้องตีจะเห็นแต่เป็นถนนลาดยางเนาะทุกคนแต่ว่าเส้นทางตัดผ่านไปมีแต่ทุ่งให้ทุ่งนานะคะอันนี้จะเป็นทางคอนกรีตนะคะทุกคนเป็นทางคอนกรีตตีเองก็ไม่รู้หรอกว่าไปไปทะลุถึงที่ไหนแต่ว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนทะลุหากันได้นะคะไปตรงนี้แต่ไม่รู้ทะลุออกที่ไหนเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะออกจุดไหนตรงไหนนะคะหลงไปก็ถามเอานะคะ ถนนเส้นนี้ตัดผ่านนะคะตัดผ่านป่ามะม่วงนะคะทุกคนป่ามะม่วงตรงนี้กว้างมากใหญ่มากนะคะมะม่วงก็อุดมสมบูรณ์มากนะคะหมากก็เยอะนะคะทุกคนหมากเยอะมากนะคะถนนคนเรียกว่าการขนส่งก็สะดวกสบายเนาะถนนลาดยางและคอนกรีตไม่กระตุกกระตักอะไรเลยนะคะไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องการเรียกว่าการขนส่งเนาะไปจำถึงที่ไปจำถึงบ่อนนะคะทุกคนเรียกว่าไปจำถึงตีนสวนละค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะบางบาง เรียกว่าบางจุดนะคะเพื่อนก็จะปลูกเนี่ยค่ะมันสำปะหลังเพื่อนเพื่อนกำลังจุ่มเรียกว่าจุ่มหรือว่าแนวพันธุ์มันสำปะหลังนะคะ ปลูกนะคะเพื่อนปลูกแต่ส่วนใหญ่น้องตีจะเห็นเพื่อนเรียกว่าปลูกข้าวโพดเนาะแล้วก็เป็นไร่อ่ามะม่วงเนี่ยเพราะว่าสวนมะม่วงเนี่ยเยอะสวนมะม่วงนี่การันตีเลยว่าเยอะนะคะเยอะมากสวนมะม่วงอ่ะเพิ่นปลูกโอ้ยแม่ย่าไปซื้อมาไว้ให้เป็นกลังกลังนะคะจะเป้กับไสยภูมิอย่างหนักเลยนะคะทุกคนนะคะดูถนนหนทางนะคะ ตามหมู่บ้านชนบทอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าเพิ่นออกมาตามหัวตามสวนนะคะนะคะดูถนนนะคะทางขยะมีนะคะอยู่นำหน้าบ้านถนนสะอาดนะคะอันนี้ก็สวนมะม่วงนะคะสวนมะม่วงเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยนะคะเป็นทางคอนกรีตไปตลอดสายทางเลยนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบเป็นธรรมชาติอะค่ะทุกคนตื่นมาก็ติดพันกับธรรมชาติกับ เรียกว่าตื่นมาเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆใครอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะตื่นมาโอ้ย บอกได้เลยว่าสวยและงดงามมากๆนะคะทุกคน โอเคนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็พาทุกคนมาเลาะมาชมบรรยากาศทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนอยู่ที่อำเภอโนนมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะบอกได้เลยใครได้มาลิ้นใครได้มาเที่ยวใครได้มาชมบอกว่าติดอกติดใจนะคะมาอำเภอโนนมะปราง ความสวยความงามความอุดมสมบูรณ์นะคะ ผลไม้อร่อยนะคะโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้สุกๆนะคะทุกคนหวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคนหวานอร่อยชื่นใจนะคะ มะปรางอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยเหมือนกันแต่สิ่งที่ตีชอบคือมะปรางอมเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคนธรรมชาติก็ดีคู่คนน่ารักมีน้ำใจนะคะแถมเก็บมะม่วงให้ชิมฟรีด้วยนะคะทุกคนโอ้ยสะออนทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนมีแต่ทุ่งนานะคะถนนลาดยางคอนกรีตค่ะทุกคนข้างหลังก็เป็นภูเขาโอ้ยจะเป็นน่าอิจฉาจริงเด้บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นจังเป็นเจริญคักเจริญเข้าห้อยทุ่งให้ทุ่งนาเจริญเข้าฮอดป่าฮอดสวนนะคะทุกคนโอ้ยตื่นมาชมบรรยากาศแบบนี้ สุดยอด